สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงผลการประชุมครม.อย่างเป็นทางการครั้งที่ 13/2567 ผมพร้อมด้วย รองโฆษกคารมพลพรกลางและก็ท่านรองเกณิกาอุ่นจิตนะครับวันนี้มาทำหน้าที่ในการแถลง ขอเริ่มต้นด้วยข้อสั่งการสั้นๆของท่านนายก วันนี้เนี่ยเรื่องที่ท่านสั่งการ ก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงในช่วงกลางเดือนเมษา ท่านนายกได้สั่งการว่า ให้กระทรวงคมนาคมเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนเพื่อกลับภูมิลำเนา นะครับแล้วก็ให้กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งจะมีการจัด เทศกาลเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ ให้ จัดขึ้นทั่วประเทศเนี่ยขอให้ประสานงานในเรื่องการเดินทางและก็ความปลอดภัย ท่านกำชับให้ทหารตำรวจมหาดไทย ดูแลอย่างเต็มที่ให้พี่น้องได้รับความสะดวกและความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องเพื่อพิจารณานะครับ เป็นเรื่องที่เสนอโดยกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยเรื่องร่างบันทึกการประชุม คณะกรรมการร่วมไทยลาวเพื่อดูแลการดำเนินกิจการต่างๆตามลุ่มแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหืองครั้งที่ 4 เรื่องนี้มีอยู่ว่า ปกติการ ดำเนินการอะไรต่างๆในสองลุ่มน้ำนะครับแม่น้ำโขงแม่น้ำเหืองเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อการพังทลายของตลิ่งของฝั่ง แล้วก็มีผลต่อความมั่นคงของสะพานที่เชื่อมระหว่างสองฝั่ง ดังนั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในอดีตที่ผ่านมาว่าทั้งไทยและลาวก็จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วมกัน นะครับแล้วก็คณะกรรมการนี้ก็มีการ ตั้งมีประชุมมาแล้ว3ครั้งที่เป็นครั้งที่4สาระหลักๆก็คือมีการ สำรวจลุ่มแม่น้ำโขงแม่น้ำเหืองว่า มันจะมีจุดใดที่เป็นจุดล่อแหลม ต่อการพังทลายของตลิ่งหรือฝั่ง รวมทั้ง มีเรื่องของกิจกรรมอะไรที่จะกระทบต่อนิเวศวิทยา ของน้ำ ในพื้นน้ำทั้งสองแม่น้ำเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีอะไรที่เสี่ยงแล้วก็ กรรมการร่างบันทึกนี้จะว่าด้วยข้อกำหนดว่าเรื่องอะไรจะต้องระวังต้องทำอย่างไร รวมทั้งข้อตกลงในเรื่องเทคนิคต่างๆยกตัวอย่างเช่น การดูดทรายเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดว่าถ้าในแม่น้ำโขงนะครับ จะดูดทรายออกจากฝั่งของแต่ละของประเทศตัวเองเนี่ยได้ไม่เกิน1 ใน 4ของฝั่งจากวัดจากฝั่งตัวเอง1 ใน 4ของความกว้างแม่น้ำส่วนแม่น้ำเหืองเนี่ยให้ดูดได้ไม่เกิน2 ใน 3จากฝั่งของตัวเอง หรือการดูดทราย จะต้อง ห่างจากสะพานเนี่ย ไม่น้อยกว่า 1,000 เมตร อะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบ นะครับเห็นชอบตามร่างบันทึก การประชุมคณะกรรมการร่วมไทยลาวอนุมัตินะครับให้ทางมหาดไทยโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยหรือตัวแทนที่รับมอบหมายเป็นผู้ลงนาม เพียงแต่ที่ประชุม มีคอมเมนต์ว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ร่างบันทึก MOU ที่เซ็นร่วมกัน และถือปฏิบัติเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติเคร่งครัดมากๆนะครับฝ่ายลาวนี่ยังไม่เคร่งครัดเท่าเรา ดังนั้นที่ประชุมจึงมีการมอบหมายว่าให้ หน่วยงานผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ไปเร่งเจรจาว่า ครั้งนี้บันทึกครั้งนี้เนี่ย MOU ครั้งนี้ ขอให้ทั้งสองฝ่าย ร่วมกันปฏิบัติตาม MOU โดยเคร่งครัด นะครับอันนี้ก็เป็นมติของที่ประชุม เรื่องถัดมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการจ้างภารโรง สืบเนื่องมาจากเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ พี่น้องสื่อมวลชนท่าน พี่น้องทางบ้านคงจะจำได้นะครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับครูที่อยู่เวรกลางคืนนะครับแล้วก็ได้รับอันตรายและตอนนั้นเนี่ยครม.ก็มีเรื่องเข้าว่าจากนี้ไป หน้าที่ในการอยู่เวรมันอันตรายเกินไปควรจะต้องหาคนที่มีความ ชำนาญเป็นหน้าที่เป็นมืออาชีพ นะครับคือจ้างมาทำงานเลยแล้วก็หรือใช้เทคนิคใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการจะอยู่เวรยามอะไรต่างๆดังนั้น การประชุมครม.วันนี้กระทรวงศึกษาธิการ จึงได้เสนอนะครับ แผนในการจ้างภารโรงเนี่ย เพิ่มขึ้น ในช่วงปีงบประมาณ 2568 ถึง 2570 เสนอมา 3 ปีรวด นะครับโดยเสนอปีละประมาณ 2,700 ถึง 2,900 ล้าน 3 ปีรวมเป็นงบ 8,506.94 ล้าน อันนี้คือจ้างภารโรง ที่มาทำหน้าที่ไม่แค่อยู่เวรยามนะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาบอกว่าการจ้างครั้งนี้เนี่ย ภารโรงจะมาแบ่งเบาภาระ ของครู ไม่ใช่เฉพาะแค่อยู่เวรยาม การดูแลต้นไม้ดูแลเพราะปัจจุบัน มีครูในโรงเรียนจำนวนมากนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ต้องอยู่เวรยามนะ ต้องทำหน้าที่ในการดูแลต้นไม้รดน้ำต้นไม้ตัดต้นไม้ดูแลอย่างอื่นที่ไม่ใช่หน้าที่ในการเรียนการสอน ดังนั้นเนี่ยกระทรวงศึกษาเลยคิดว่าเที่ยวนี้จะจ้างมาแล้วก็จะให้ครู ได้โฟกัส นะครับและทำหน้าที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนเท่านั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมขอปูพื้นให้ท่าน พี่น้องสื่อมวลชนทางบ้านมีความเข้าใจเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันนี้ โรงเรียนในสังกัดสพฐเนี่ยนะครับ มีอยู่ 28,936 โรงทั่วประเทศ ใน 28,936 โรงนั้น มีเพียง 14,726 โรงเรียน ที่มีการจ้างภารโรง อีก 4,210 โรงเรียน ไม่มีการจ้างภารโรงหรือมีก็มีน้อยมากขาดแคลนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในหลายๆปีที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุ เรามีการจ้างภารโรงประมาณสักหมื่นประมาณหมื่นต้นๆ 10,000 ถึง 11,000 กว่าคนทั้งหมดนะครับในการดูแลใช้งบปีหนึ่งประมาณสัก 1,150 ถึง 1,200 2,300 ล้านนี่ในอดีต การจ้างอย่างที่ว่านั้นเนี่ยนะครับจนมาถึงปีที่แล้วปี 2566 เนี่ย ก็ปรากฏว่า มีการเสนอใช้งบ 2 ปี 67 นะครับเพราะมันคาบเกี่ยวรอยต่อ ของงบ จ้างภารโรง 10,230 คนเป็นงบประมาณ 1,085 ล้านบาทโดยประมาณ แต่พอเกิดเหตุการณ์ นะครับก็มีการเสนอเข้าที่ประชุมดังนั้นจึงมีการเสนองบเพิ่มของปีงบประมาณ 2567 ซึ่งตอนนี้ยังพิจารณาอยู่ในสภาเป็นการงบขอจ้างเพิ่มในปีงบประมาณ 67 นะครับก่อนหน้าปี 68 69 วันนี้เสนอปี 68 ถึง 70 แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเสนอเพิ่มจ้างในปีงบประมาณ 67 เพิ่มอีก 5 เดือนครับ เพิ่มอีก 5 เดือน 5 เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ เพื่อที่จะจ้างภารโรงเพิ่มอีก 14,210 คน เป็นเงิน 639.45 ล้านบาท นะครับ เพื่อเติมเพราะของเดิมจ้างแค่ประมาณหมื่นคน 11,000 คนเติมให้ได้ พอสำหรับ โรงเรียนของสพฐทั้งประเทศ ส่วนในปีงบประมาณ 68 ถึง 70 3 ปีงบประมาณนั้น ที่ประชุมได้พิจารณาแล้ว มีมติว่า งบที่ใช้แต่ละปีเนี่ยที่จ้างภารโรงประมาณ 20,000 อย่างปี 68 27,039 คนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ 25,370 คน จ้าง 12 เดือนเดือนละ 9,000 บาท เป็นเงินประมาณก็ประมาณ 2,739.96 ล้านบาทที่ปี 68 ปี 69 ก็เพิ่มมาจาก 25,000 กว่าคนก็เป็น 26,000 กว่าคน งบประมาณก็ขึ้นมาเป็น 2,800 กว่าล้าน ปี 70 ก็เพิ่มเป็น 27,000 กว่าคนเพิ่มปีละประมาณ 1,000 คน ที่ประชุมเห็นว่า อนุมัติเพียงแค่ปี 68 ก่อน ส่วนปี 69 ปี 70 นั้น ขอให้กระทรวงศึกษาไป หาวิธีการที่จะใช้เทคโนโลยีอาจจะกล้องวงจรปิดอะไรสุดแท้แต่นะครับเพื่อลดการจ้างภารโรงคือใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทน ให้มากที่สุด เพื่อจะได้ประหยัดงบประมาณ ดังนั้น กระทรวงศึกษาเสนอมาเที่ยวนี้3 ปีงบประมาณ 8,500 ล้านที่ประชุมอนุมัติเพียงปี 2568 ในวงเงิน 739.96 ล้านบาท นะครับ ในส่วนของผมก็มีเพียงเท่านี้ถัดไปขอเชิญท่านรองคารมครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผม ขออนุญาตที่จะแถลงข่าวการประชุมนะครับซึ่งวันนี้ คณะรัฐมนตรีมีวาระเยอะนะครับและมีวาระที่สำคัญมากในส่วนของผมเนี่ยก็ขออนุญาตต่อเนื่องเรื่องโรงเรียนนะครับ ซึ่งบาง เมื่อก่อนที่จะคณะโฆษกจะมาแถลงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอาจจะ พูดไปบ้างเล็กน้อยแต่เพื่อความชัดเจนตัวเลขชัดเจนนะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงศึกษาธิการผ่านท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ให้ อนุมัติ ค่าอาหารกลางวัน สำหรับเด็กนักเรียนระดับมัธยมตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3นะครับ จำนวนเงินทั้งสิ้นนะครับ 2,955.57 ล้านบาทนะครับจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับ 575,983 คน ก็ต้องเรียนว่าเรื่องนี้เป็นข่าวดีเพราะเหตุว่า เรียกว่าสภาพทุพโภชนาการของเด็กนักเรียนที่ได้รับ เรียกว่าได้รับอาหารได้รับการทานอาหารที่ถูกต้องจะทำให้มีผลต่อ การเรียนนะครับซึ่งรายละเอียดก็คือว่า งบอาหารกลางวันนี้นะครับจะมีสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นรายละเอียดที่ชัดเจนก็คือว่าถ้าโรงเรียน ที่มีนักเรียนระหว่าง1ถึง40 คน ค่าอาหารกลางวันอยู่ที่36 บาท ต่อคนต่อวัน ถ้าจำนวนนักเรียน41ถึง100 คน ค่าอาหารอยู่ที่27 บาทต่อคนต่อวันถ้านักเรียน101ถึง120 คน ค่าอาหารอยู่ที่20 บาทต่อคนต่อวัน จำนวนนักเรียน121 คนขึ้นไปค่าอาหารก็22 บาท ต่อคนต่อวันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใช้งบประมาณปีไหนปี 2568 อย่างที่ท่านโฆษกบอกตอนนี้เรา67 68 ต่อเนื่องเลยนะครับนี่เป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีอย่างมากที่รัฐบาลได้ เข้าใจแล้วก็รู้ว่าเด็กมีความสำคัญนี่คือ ข่าวแรกที่ผมขออนุญาตแถลงให้สื่อมวลชน ที่รับทราบแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับเรื่องที่สอง เป็นเรื่องเด็กอีกครับแต่เป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎกระทรวง กำหนดเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดโดยผ่านมาทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ต้องเรียนว่าเด็กคือคนที่อายุ 12-15 ปีนี่เรียกเด็ก 15 ปีถึง 18 เรียกเยาวชน เดิมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีกฎกระทรวงเกี่ยวกับเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดเด็กที่เที่ยวกลางคืนก็ดีเด็กที่เสพของมึนเมาเข้าไปสถานที่ที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดนะครับ แต่เนื่องจากว่าขณะนี้มันมีสารเสพติดนะครับขึ้นมาก็คือพืชกระท่อม กัญชากัญชง และผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพืชกระท่อม กัญชากัญชง ในลักษณะสารเสพติดซึ่งสารพวกนี้ กระทบต่อการพัฒนาการทางด้านสติปัญญาและการเจริญเติบโต ร่างกายและเป็น เรื่องเป็นภัยต่อสภาพแวดล้อมนะครับก็มีการเห็นชอบซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เห็นชอบในร่างนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้มีข้อสังเกตที่สำคัญจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพิ่มเติมว่าการที่กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเสนอเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเหตุว่า ปกติแล้วนะครับ เดิมนี่ไม่มีเงื่อนไขพวกนี้เข้ามาเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดพวกนี้ในทาง เรียกว่าในทางนันทนาการเพราะฉะนั้นเด็กที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ถือว่าเด็กเป็นเด็กที่เสี่ยงเขาเรียกว่าเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดซึ่งกฎหมายจะคุ้มครองในการรักษาเยียวยานี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นวาระ หนึ่งที่สำคัญเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องครม.เห็นชอบตามที่ กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมผ่านท่านรองอนุทินซึ่งกำกับบริหารราชการเสนอเข้ามาให้เพิ่ม อัตรากำลังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยา นะครับ ซึ่งเป็นงบประมาณในปี 2568 ถึง 2572 บุคลากรจำนวน 662 อัตรา งบประมาณ 237,986,400 บาท โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเนื้อที่นี่585 ไร่ตั้งอยู่ที่ เขาเรียกว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเนื้อที่ก็585ไร่อย่างที่เรียนนะครับ เป็นอยู่ในเขตของเขต EC ส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งจะทำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นศูนย์นวัตกรรมนะครับแพทย์ครบวงจรนะครับแล้วก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เทคโนโลยีด้านการแพทย์การสุขภาพนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่อุตสาหกรรมชั้นสูง รองรับเรียกว่าคือความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับโดยมีข้อสังเกตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีทุนที่เป็นทุนของตัวเองก็ให้นำมาใช้ในการ ดำเนินการในงบส่วนนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเพราะเหตุว่า โรงพยาบาลนี้ก็จะให้บริการ กับประชาชนพี่น้องที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงดังกล่าวด้วย อันนี้ก็เป็นข่าวดีในวงการแพทย์ครับ ของผมมี3เรื่องครับท่านโฆษกครับ
ขอบคุณครับถัดไปเชิญเลยครับท่านรองเจนิกาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสื่อมวลชนนะคะและประชาชนที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะวันนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด3เรื่องนะคะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่ประชุมครม.นะคะมีมติเห็นชอบในการเสนอรายการชุดไทยนะคะความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติค่ะรวมถึงนะคะมวยไทยค่ะให้เป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมนะคะที่จับต้องไม่ได้ ของมนุษยชาตินะคะต่อยูเนสโกค่ะ ซึ่งตามที่กระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอนะคะมีดังนี้ค่ะ1นะคะเห็นชอบเอกสารรายการเพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ค่ะซึ่งมีทั้งหมด2รายการนะคะตามที่เรียนไปค่ะก็คือข้อ1นะคะเอกสารรายการชุดไทยนะคะความรู้งานช่างฝีมือแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติค่ะแล้วก็2นะคะเอกสารเรื่องมวยไทยค่ะ ทั้งนี้นะคะ เห็นชอบให้อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะในฐานะเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะเป็นผู้ลงนามในเอกสารนำเสนอรายการชุดไทยและเอกสารนำเสนอรายการมวยไทยค่ะในฐานะตัวแทนของประเทศค่ะ ซึ่งเนื่องจากชุดไทยนะคะและมวยไทยมีคุณค่าและความสำคัญในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และส่งเสริมค่ะเพื่อต่อยอดรวมทั้งสามารถสะท้อนอัตลักษณ์และภูมิปัญญาไทยได้อย่างชัดเจนค่ะ โดยชุดไทยนะคะถือเป็นมรดกวัฒนธรรมการแต่งกายของไทยที่แสดงถึงคุณค่างานฝีมือลวดลายบนผืนผ้าเทคนิคการทอการออกแบบและการตัดเย็บเครื่องประดับที่งดงามนะคะส่วนมวยไทยนั้นนะคะถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะที่รับสืบทอดมานะคะไม่ต่ำกว่า300ปีที่สามารถฝึกฝนและปฏิบัติจริงทั้งในแง่ของศิลปะการป้องกันตัวนะคะและการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงค่ะ ดังนั้นนะคะการเสนอชุดไทยและมวยไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกนั้นนะคะจะช่วยสร้างความตระหนักรับรู้และความภาคภูมิใจของคนไทยให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่มีร่วมกันในประเทศนะคะและยังกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะคะรวมทั้งส่งเสริมให้ชุมชนและผู้ประกอบอาชีพนะคะนำวัตถุดิบทางวัฒนธรรมของไทยค่ะที่มีอยู่แล้วนะคะสามารถนำไปต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะกระจายรายได้สู่ภูมิภาคและก็สังคมค่ะทั้งยังควบคู่กับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนด้วยนะคะโดยเอกสารทั้งสองฉบับนี้นะคะได้ผ่านความเห็นชอบนะคะจากคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะ เสนอไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะคะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นนะคะประเทศไทยได้เคยเสนอรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะมาแล้วจำนวน 7 รายการค่ะ โดยได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วนะคะ 4 รายการนะคะได้แก่โขนค่ะนวดไทยโนราและสงกรานต์ในประเทศไทยนะคะส่วนอีก3รายการนั้นนะคะได้แก่ต้มยำกุ้งผ้าขาวม้าและเคบายานะคะซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาของยูเนสโกค่ะ ต่อมาค่ะเรื่องที่2นะคะ เป็นเรื่องของ กระทรวงคมนาคมนะคะซึ่งครม.นะคะมี มตินะคะพิจารณารับอนุมัติหลักการนะคะร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมและอัตราขั้นสูงสำหรับค่าบริการในสนามบินฉบับที่3 พ.ศ.นะคะ ซึ่งมีสาระสำคัญนะคะเป็นการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมค่ะสำหรับใบอนุญาตหรือใบรับรองที่กำหนดขึ้นใหม่นะคะ ตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศนะคะฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 ค่ะ ซึ่งแก้ไขปรับปรุงการจำแนกประเภทใบอนุญาตและใบรับรองนะคะรวมทั้งอัตราค่าธรรมเนียมตามกฎกระทรวงนะคะกำหนดค่าธรรมเนียมและอัตราขั้นสูงสำหรับการบริการในสนามบินพ.ศ. 2545 ค่ะตามที่กระทรวงคมนาคมได้นำเสนอนะคะ ซึ่ง เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะของกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมนะคะ ทั้งนี้นะคะตัวอย่างเช่นนะคะการกำหนดค่าธรรมเนียมสำหรับใบอนุญาตหรือใบรับรองที่กำหนดขึ้นใหม่ตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 ค่ะ เช่นเรื่องของใบรับรองของการดำเนินการเดินอากาศนะคะ ใบอนุญาตประกอบกิจการพลเรือนค่ะ แล้วก็ใบรับรองประเภทต่างๆนะคะ รวมทั้งนะคะ ไม่ยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับใบอนุญาตและใบรับรองที่ออกให้กับส่วนราชการนะคะซึ่งได้แก่ 1. ใบอนุญาตจัดตั้งสนามบินค่ะ 2. ใบอนุญาตจัดตั้งเครื่องอำนวยความสะดวกในการเดินอากาศนะคะ 3. ใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งค่ะ วันนี้ก็มีหลายท่านด้วยกันนะคะซึ่ง เรื่องแรกนะคะครม.นะคะอนุมัติรับโอนนะคะนางนิชาหิรัญบูรณะทุวธรรมค่ะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารนะคะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษนะคะประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านต่อมาค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้เสนอคณะรัฐมนตรีค่ะซึ่งมีการอนุมัตินะคะแต่งตั้งนายกิตติกันพิลมนะคะสาธารณสุขนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงนะคะให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ต่อมานะคะเป็นของอวค่ะ มอบหมายนะคะให้เป็นหลักการให้รัฐมนตรีนะคะเป็นผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ หรือมีแต่อาจปฏิบัติราชการได้นะคะ ก็คือ1มี2ลำดับนะคะ 1.1 นะคะ ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ 2 ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนจิตชอบค่ะ ต่อมานะคะเป็นของ กระทรวงอวเช่นกันนะคะ มีการคณะรัฐมนตรีนะคะ พิจารณาแต่งตั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ปฐมพร ศรีระประภาสิรินะคะ เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสาขาแพทยศาสตร์นะคะ ในคณะกรรมการพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติ แทนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเดิมที่พ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระเนื่องจากอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์ค่ะ และมีการแต่งตั้งนะคะ นางวิเลขา สันตพันธ์นะคะ ผู้แทนธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นกรรมการอื่นในคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ค่ะ แทนกรรมการอื่นที่พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากลาออกนะคะ ต่อมาค่ะก็มีการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสถาบันการบินพลเรือนนะคะ ทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันค่ะ 1 นะคะพลเอกดิเรกดีประเสริฐนะคะ เป็นประธานกรรมการค่ะ 2 ศาสตราจารย์พิสุทธิ์เพียรมนกุลนะคะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ 3 นายดรุณนะคะคำวิชิตธนาภากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ แล้วก็มีการแต่งตั้ง ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ พิจารณาเห็นชอบนะคะ แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติจำนวนทั้งหมด 8 ท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งเดิมนะคะก็ได้ดำรงตำแหน่งครบวาระ 3 ปีค่ะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะส่งให้นะคะ และมีการ แต่งตั้งนะคะ ประธานกรรมการคนที่ 2 และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ รวมทั้งหมด 9 ท่านด้วยกันค่ะ และของคมนาคมนะคะ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการอื่นนะคะ ผู้แทนกองทัพอากาศ และผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกำกับ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะคะจำนวน 5 ท่านด้วยกันค่ะ ค่ะทั้งหมดก็คือข่าวที่นำเสนอค่ะ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับขออนุญาตเพิ่มนิดเดียวครับเรื่องที่ว่าด้วยร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมและอัตรา ขั้นสูงสำหรับค่าบริการในสนามบินนั้นเนี่ย ที่ประชุมครม.อนุมัติตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอมาอย่างที่ท่าน รองโฆษก เกณิกาได้แถลงไปนะครับแต่ท่านนายกมีคำสั่งเพิ่มเติม พ่วงท้ายนะครับว่าการคิดค่าบริการเนี่ย นะครับค่าธรรมเนียมค่าบริการสนามบินเนี่ย จะต้องหนึ่งนะครับ ต้องคำนึงถึง วัตถุประสงค์ในทางนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะฟื้นฟู เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศ ฟื้นฟูการบิน ของไทยให้มีความสามารถในการแข่งขัน ได้ดี ดังนั้นการคิดค่าธรรมเนียมค่าบริการนั้น จะต้องไม่ก่อให้เกิด การผลักภาระ ไปในค่าบัตรโดยสารของผู้เดินทาง และจะต้องไม่เป็นเหตุให้ ความสามารถในการแข่งขัน ของสายการบินที่มาใช้บริการหรือความสามารถในการแข่งขันของสนามบิน ด้อยลงกว่าเดิม ยิ่งไปกว่านั้นท่านนายกยังย้ำว่า เมื่อกำหนดค่าบริการค่าธรรมเนียมแล้วจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องความปลอดภัย และความมีประสิทธิภาพในการให้บริการ สนามบินที่ไปคิดค่าธรรมเนียมค่าบริการเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น โดยถือเป็น KPI ของผู้บริหารสนามบินนั้นๆด้วยนะครับอันนี้ก็ขอเพิ่มเติม ไว้เพียงเท่านี้ พี่น้องสื่อมวลชนมีท่านใดอยากจะซักถามเชิญนะครับ มีไหมครับท่านรองคารมช่วยตอบหน่อยครับ
ครับก็ขออนุญาตนะฮะเนื่องจากว่า วันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสงลาการประชุมมีประเด็นแรกแล้วผมก็นั่งอยู่ในห้องประชุมตลอดก็ไม่เห็นวาระนี้เข้านะครับไม่มีวาระที่ผู้สื่อข่าวถาม ไม่แจ้งครับแจ้งแค่ว่ามีลาอยู่3ท่านก็คือท่านดร.สุทินคลังแสงท่านรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์แล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศนะครับเพื่อความมั่นใจ ก็มีเรื่องเขตแดนที่ท่านโฆษกแถลงไประหว่าง ลาวกับประเทศไทยนอกนั้นก็เป็นเรื่องไม่มีเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องโดยตรงของกระทรวงกลาโหมเป็นเรื่องเขตแดนเป็นเรื่องระหว่างสองประเทศนะครับ
ขอบคุณครับ มีคำถามอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับขอจบการแถลง ผลการประชุมครม.ครั้งที่ 13/2567 แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทางบ้าน